เฮได้ไม่นานครับ <laughs> คริสตัลพาเลซ ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ เอาชนะด้วยการดวลจุดโทษชนะลิเวอร์พูลได้แชมป์แรกในสโมสรเลยนะครับ แล้วก็ในฐานะที่ตัวเองเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไปเล่นยูโรป้า อ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ซะแล้วนะครับ เพราะว่าศาลอนุญาโตตุลาการการกีฬานะ ให้พาเลซซึ่งจบอันดับ สิบสอง นะครับ ในพรีเมียร์ลีกไม่ให้ไปเล่นยูโรป้าแต่ว่าให้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกแทน คอนเฟอเรนซ์เนี่ยเป็นทีมที่เชลซีเมื่อปีที่แล้วได้แชมป์นะครับ หลังจากที่ดวลจุดโทษชนะลิเวอร์พูล ทำไมล่ะนะทำไมสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเนี่ยลงโทษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ยไปมีทีมอื่นๆนะครับ เป็นเจ้าของหลายสโมสร นั่นก็คือคุณจอห์นแทรกเตอร์ครับ นักธุรกิจชาวอเมริกัน ถือหุ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคริสตัลพาเลซถือว่าเป็นหุ้นค่อนข้างใหญ่นะครับจนกระทั่งไปเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโอลิมปิกลียงทีมอันดับ เจ็ด ของฝรั่งเศสนะครับใน ยูโรป้าเหมือนกัน กฎยูฟ่าระบุเอาไว้นะครับ สโมสรที่มีบุคคลหรือนิติบุคคล เดียวกันเนี่ยเป็นเจ้าของในระดับที่มีอิทธิพลต่อการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเล่นในลีกยุโรปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยูฟ่าก็ ให้เวลาคริสตัลพาเลซจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ให้แสดงหลักฐานการปรับโครงสร้างการเป็นเจ้าของหลายสโมสรนะครับของจอห์นแทรกเตอร์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอุทธรณ์ไปแล้วแต่ ไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้โอลิมปิกลียง ก็ เพราะว่าเป็นเจ้าของทั้งพาเลซแล้วก็ลียงนะครับ ก็เลย ส้มหล่นไปตกอยู่ที่ Nottingham Forest ครับ ได้ไปเล่นแทนนะ โอ้โห อันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะ รวยนักก็ไม่ดีนะครับ มีเจ้าของเยอะก็ไม่ดี เพราะว่าอะไรหรอ เขากันเอาไว้อะไม่งั้นมันไปฮั้วกันนะครับ เพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยมันมีความชัดเจน ไม่ได้ให้ความยืดหยุ่นกับสโมสรที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในวันที่ประเมิน จอห์นแทรกเตอร์ยังมีอิทธิพลอย่างเด็ดขาดต่อสองสโมสรในวันประเมินนะครับ แล้วก็คณะลูกขุนยังปฏิเสธข้อโต้แย้งของพาเลซที่ว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับ Nottingham Forest และก็ลียง เพราะฉะนั้นเนี่ย Nottingham Forest ในฐานะทีมอันดับ เจ็ด ที่จะต้องไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ก็เลื่อนขึ้นมาเล่นยูโรป้าแทนครับ โอ้โห ดีใจได้ไม่นานจริงๆ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN